สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆเนาะจ้ะ วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ พิกัดกับมันข้ามประเสริฐเด้อจ้ะ ตำบลนากระแสงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีอยู่สวนเจรวยคนเดิมคือเก่าเนาะจ้ะ เพิ่นเก็บพริกอยู่ทางในเพิ่นอยู่คนเดียวจ้ะ พ่อบ้านเพิ่นบ่อยู่เฮ็ดงานก่อสร้าง รับจอบเนาะ หาเงินพิเศษนี่เพิ่นเก็บได้นี่ แตงจ้ะ เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่ลางเทื่อก็2 บาท4 บาท6 บาทแต่ว่ามื้อนี้6 บาทเด้อจ้ะพี่น้องก็ ดีใจนำเจรวยอยู่เพิ่นสิได้เงินใส่นะจ้ะ เป็นกำลังใจให้เกษตรกรเนาะสู้ๆเพราะว่า เที่ยวขึ้นเที่ยวลง ช่วงโควิด ก็ อดทนสู้ไปก่อนเนาะจ้ะก็ยังดีที่มีของขายเนาะจ้ะก็มาพาพี่น้องเบิ่งอันเพิ่นปลูกเป็นแซงอยู่จ้ะนี่ เพิ่นบ่ค่อยได้ฉีดยาเด้อจ้ะนี่ เพราะว่าช่วงนี้ ลางเทื่อลางมื้อมันก็ถือ ราคาถือเพิ่นก็บ่ ค่อยใส่ยาใส่ ลงทุนหลายว่าซั่นเถาะพี่น้อง นี่ อ่อนๆเลยจ้ะนี่ มองเก่านั่นล่ะจ้ะ ในยอดมันก็มีสอง แบบว่า แต่ละยอดสิมีหน่วยเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ปลูกเพิ่นก็บ่ยากเด้อจ้ะเพิ่นเพาะในถุงเพิ่นซื้อดินมาเพาะ ดินเพาะมากระสอบละ300นะจ้ะ เพิ่นก็หยอดเมล็ด ใส่ดินใน ถาดเพาะหลุมเพาะเนาะจ้ะบัดนี้เพิ่นก็หยอดเมล็ด เพราะว่าเคยมาเบิ่งพูดเพิ่นอยู่ไกลๆเพิ่นจ้ะ เจรวยทักทายพี่น้องแน่ <laughs> พาพี่น้องมาให้กำลังใจเจรวย แล้วอยู่ผู้เดียวจ้ะเพราะบ้านเรา เจรวยมีไฟฟ้าอยู่บ่ พาพี่น้องมาชมบักแตงมันดก เบิ่งซื้อหมองนั่นล่ะมัน อ่อนซ่อนมันดกเนาะพี่น้อง ถือหรือแพงก็ดีกว่าบ่ผู้บ่มีอยู่เด้อจ้ะ ผู้เว้าแบบๆนี่ก็บ่มีแนวขาย <laughs> นี่เป็นแสงอยู่นี่จ้ะ นี่ เพิ่นเก็บขายหลายเทื่อแล้ว หลายรุ่นเพิ่นได้6 บาทมื้อนี้ก็อันขอแสดงความดีใจนำเจรวยเพิ่นเนาะจ้ะ อ่อนซ่อนขนาดเพิ่นว่ามันสิวายพี่น้องเนี่ยอยู่ในสุดยอดนี่ก็มี <laughs> เป็นงามเป็นงามอยู่ ได้เก็บโดนอยู่ดอกว่าสิวายก็ ไปเรื่อยๆนะเพราะว่า ถ้าหดน้ำเนาะ ได้กินน้ำดินก็อุดมสมบูรณ์เพิ่นก็ใส่ได้ ใส่ปุ๋ยมานำสาย นี่จ้ะเพิ่น ใส่จังสิ การปลูกก็คือเว้าให้ฟังล่ะจ้ะเพิ่นก็ซื้อดินเพาะมาถุงละ300เพิ่นก็หยอดในถาดเพาะ เดือนหนึ่งบ่สำรวจหรือจักมื้อคือรวย
เดือนหนึ่งหมกแตง
มักแตงอันต้นกาเดือนบ่แม่นต้นกามันไหม
โอ้ยเฮาบ่ได้กล้าเด้อจ้ะเฮาเน็บเลย
บ่ได้กาเนาะ โอ้เพิ่นเอามาเหน็บเลยบ่แม่น
ตัวกล้านั่นอัน
ต้นกาน่ะมาอื้อลืมขอโทษพี่น้อง
กล้าตามนะจ๊ะกล้า
ตอนที่อัน สาวอุบลเบิ่งนั่น คือบักอื้อบ่ได้ผลเนาะเพิ่นก็เอาบักแตงมาลงจ้ะ ขอโทษขออภัยจ้ะที่ รายงานผิด <laughs> รายงานผิด
ปลูกบ่พอกันละเทื่อนึง
ได้ใส่ปุ๋ยหยังแน่เจ๊รวยมันคือดกแห้งแท้ บอกพี่น้องแน่ผู้อยากเฮ็ดอยากทำ
สูตร ช่วงสูตรมากนี่ใส่ ยาลาเนาะจ้ะปุ๋ยยาลา
ยาร่าปุ๋ยยาร่าโอ้จำไว้เด้อพี่น้อง เป็นแสงอยู่นี่ขนาดว่าสิไหวเด้ออันนี้นะ เป็นงามเป็นงามอยู่นั่นเห็นบ่
ก็สิไหว้แล้วตัวนี้
ขนาดว่าสิไหวได้นี่ ในหยอดเพิ่นมีตั้งแต่อันพุ่นนะ โอ้ยอ่อนสอน เก็บผู้เดียวแล้วบ่ละมัน อันนั้นแม่อีขวัญมาเอาเก่าโลด้วยนะมันแบกไปโอ้ย สิได้ออกไปเดินม่วนว่าสิไหวนี่จักไรเสียรวย
ไรหนึ่ง
ม่วนไม้นี่เด้ทั้งไตนี่พี่
ประมาณไร่กว่าแล้วจะโตไต่โต
ไรกลัวพี่น้องไก่สิพ่อเก็บแล้วหรือเพิ่นเก็บแล้วบ่
ประมาณได้เก็บ
เพิ่นกำลังผูกเสือกพี่น้องนะ งามแห้งออกมาเพราะว่า หมามานำมันไปวนของเพิ่นอย่ามันขาด นี่จ้ะพี่น้องหยอดโอ้ยตอนสอนเป็นตะเอาไปลวกแสบเว้ย นี่ หยอดบักแตง
ตอนนั้นรุ่นใหม่
รุ่นใหม่นี่รุ่น นี่จ้ะอยู่คนละฝั่ง ฝั่งนี้เพิ่นเก็บขายจนสิไหวแล้วบาดนี้ ถามมาฟังนี่ นี่จ้ะ มันสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งอีกหลายอยู่จ้ะพี่น้องเจรวยเพิ่นเฮ็ด เลาะลงไปทางลุมเพิ่นมีข้าวโพดเด้อจ้ะ เบิ่งแต่สวนครัวนิดหน่อยหลายย่านเบื่อมาเบิ่งสวนใหญ่บาดนี่ สวนแตงสวนบักอื้อ ข้าวโพดก็มีเนาะจ้ะเนาะ พี่บักอื้อเพิ่น บักอื้อเพิ่นก็ใกล้สิได้ขายแล้วจ้ะพี่น้องนะ บักอื้อนี่ จักลายหนึ่งเนาะ บักอื้อนี่ลายหนึ่งพี่น้อง จังสิพามาเบิ่งเวลาเพิ่นเก็บขาย เพิ่นสิได้จักตันสิได้จักรถ10 ล้อก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ ยังสิพาเลาะลงไปพูน นี่บักแตงอีกพุ่น ยังมีอีกสวนหนึ่งสวนผู้ซอยอยู่ทางพุ่น ข้าวโพดซัดพุ่น เดี๋ยวจัง เอาเป็นคลิปใหม่เนาะจ้ะเพราะว่ามันสิ ยาวเกิน มาตัดเป็นคลิปใหม่นี้ อันสั่นแต่บักแตงเพิ่นเนาะจ้ะนี่ เพิ่นปลูกบ่ยากเลยจ้ะพี่น้องนี่เพิ่นคุ้มไว้นี่ เพิ่นเฮ็ดน้ำหยดเนาะจ้ะเพิ่นบ่ได้มาหดน้ำ เพิ่นเฮ็ด ขึ้นแทงน้ำเนาะจ้ะเพิ่นแทงน้ำเพิ่นปล่อยมาเนี่ยอันแป๊บทอรอแป๊บเนาะจ้ะ เกษตรผสมผสานเนาะจ้ะเนาะ ปลูกหลายๆแบบหลายๆอย่างมันจังสิเดะ ตัวใดมีราคากะ ข้าวโพดเพิ่นก็บ่ทันเป็นปานใดเนาะจ้ะนี่ นี่ก็สิไล่กลัวๆเพิ่นล่ะจะไล่ครึ่ง ก็บ่พาลงไปดอกเนาะจ้ะ ส้มมักอื้อเพิ่น อันสอนแต่ส่วนหมักแตงเพิ่นเนาะจ้ะ พูนผู้ชายมันย่างเลาะอยู่พุ่น สวน ข้าวโพดผู้ชาย มาเข้าโทรทัศน์แน่ <laughs> ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่เขามารับชมก็ ชาวสวนยุค โควิดเนาะจ้ะก็ลำบากแน่อดทนสู้กันก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวสวนชาวเกษตร ทุกคนเนาะจ้ะ ทุกอาชีพทุกสาขาอาชีพแหละจ้ะอาชีพอิสระ อาชีพ ข้าราชการอิหยังต่างๆ ก็เป็นกำลังใจให้ ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ สู้ๆกันไปเนาะจ้ะเนาะ ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรแล้วก็ปกป้องคุ้มครองพี่น้องให้พ้นจาก ภัยพิบัติต่างๆบ่ว่าสิเป็นโควิด-19 หรือว่าการ ชั่วร้าย ขอให้พี่น้องได้ รอดพ้นจากสิ่งนั้นนะจ๊ะเนาะ ก็จังค่อยพอกันคลิปต่อไปเนาะจ๊ะเนาะจังสิพามาเลาะอีกหรือว่าอยู่ในสวนเกษตรน้อยๆหรือว่าสวนเกษตรใหญ่ๆก็พาพี่น้องมา ชมคือเก่าเนาะจ๊ะเนาะ เพื่อผ่อนคลายเนาะจ๊ะ ถ้าบ่ซีเรียสมาเบิ่งหัวเบิ่งสวนงามๆ ผลไม้หลากไม้ ก็ชื่นอกชื่นใจเนาะจ้ะเนาะ ค่ะก็ขอฝากเพียงส่ำนี้เนาะจ้ะ สวัสดีจ้า